วันที่ 31 มีนาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 74 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย ในวงเล็บ การฝึกปฏิบัติไม่มีทางลัด แต่คือการเข้าใจและฝึกฝน คติธรรมบทที่ 74 15 งานเล็กๆและง่ายๆทุกชิ้นที่เรายืนหยัดทำ สุดท้ายล้วนจะโอบกอดเราด้วยรูปแบบที่ทำให้เราตื่นเต้นและดีใจ 16 การฝึกปฏิบัติไม่มีทางลัด การค้นพบข้อบกพร่องของตนเอง คือการเข้าใจ การปรับปรุงข้อบกพร่องของตน คือการฝึกฝน การเข้าใจอยู่ที่จิตตน การฝึกฝนอยู่ที่กายตน เมื่อเรียกร้องต่อจิตภายใน จึงเป็นการกระตุ้นเต๋าให้มีชีวิตชีวา 17 แทนที่จะจับผิดข้อบกพร่องของผู้อื่น มิสู้ใช้ผู้อื่นเป็นกระจกเงา สะท้อนส่องดูตัวเองว่า เราเป็นคนแบบไหน ก็จะเข้าใจว่าผู้อื่นเป็นคนแบบนั้น ส่วนที่เราอดรนทนไม่ได้ในตัวผู้อื่น ก็คือส่วนที่เราอดรนทนไม่ได้กับตนเอง 18 จิตภายในของทุกคนล้วนมีเทพสถิตอยู่ เมื่อเทพเริ่มทำการเยียวยารักษา จะใช้ความรักเป็นยา 19 ทุกสิ่งที่ประสบในชั่วชีวิตนี้ล้วนไม่ใช่ความบังเอิญ สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นครูที่ช่วยเราฝึกปฏิบัติได้อย่างสมบูรณ์ 20 ไม่ว่าสถานการณ์จะย่ำแย่เพียงใด หลังฝนตกท้องฟ้าย่อมแจ่มใสเสมอ ความยอดเยี่ยมที่สุดของชีวิตคนเรามิใช่การจั่วได้ไพ่ที่ดี แต่เป็นการเล่นไพ่แย่ๆในมือให้ดี 21 การท้าทายที่ยากที่สุดของชีวิตคนเรา คือการกุมปัจจุบัน หากหลงงมงายอยู่กับอดีต รอคอยอนาคต ปัจจุบันก็จะผ่านไปอย่างไร้ค่า ซึ่งช่วงเวลานี้มักเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 31 มีนาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2247